นี่นะ เลข15บวกนะ มีคำหยาบด้วยนะ ต่ำกว่า15ไม่มีผู้ใหญ่ดูปิดเลยนะ
Come te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e di' I love you. Papà l'americano. Papà l'americano.
สวัสดีครับ ผมนายธนชาติประจง วันนี้เป็นพิธีกรของรายการ666
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจากรายการ 666 คำถามแรกครับจากพี่นัทผู้วามคำถามแรกคือพี่นัทผู้วามคำถามแรกคือ ปฏิกิริยาฟิชชั่นคืออะไรครับ
ดารามั้ง
เหี้ยอะไรวะ
นิวเคลียร์เลย
ไอสัตว์ฟิชชั่น
โอ้
นิวเคลียร์
อะไรมันคืออะไรวะ อ๋อไม่ใช่ ROE เว้ย
ทำไมวะ
อ๋อก็
ไอสัตว์นี่อะไรของมึงเนี่ย
มัน R กับ O มันฟิวชั่นอะ ROE
โงกุลเว้ยเบจิต้ากับโงกุลเลย
เกมเศรษฐี
เกี่ยว
เกี่ยวอะไรกันน่ะ
เกี่ยวอะไรก็ได้เกี่ยวอะไร
อ้าวเห็นมันมีทอยใช้หลักการเหมือนกันไง
ผิด คำตอบที่ถูกต้องคือ ปฏิกิริยาที่มีการสลายตัวในนิวเคลียส ให้รังสีแอลฟาบีตาหรือแกมมามาเกิดภายในนิวเคลียส
โอ้ย
ใครมึงสอนเคมีกูอยากให้กูรู้นะ ใครสอนเคมีพวกมึงวะ ใครสอนพวกมึง
เออไม่รู้
รู้กันล่ะใครวะ
มึงอยากให้กูรู้นะ
รู้หักคะแนนแน่มึง
คำถามที่สอง จากคุณหมิวกำมังคุณหนิง ถามว่า เรเดียม 88 มีครึ่งชีวิต 1,620 ปี ถ้าเริ่มต้นมีอยู่ 16 กรัม ในเวลา 4,860 ปี จะเหลือเรเดียมกี่กรัม
เอาไปเลย1,000
กูว่านะเว้ยคนเรามีสองมือ1
เออ
กรัม2 กรัมกูให้สอง
เออ ไม่รู้อ่ะ ไม่เหลือเลยมั้ง
มึงตอบอะไรกันล่ะเลอะเทอะโอ้ตอบไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่ผู้รู้ตอบทั้งหมด10 กรัม
ฮะ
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 16มันลบมันหารสองก็เหลือแปดไม่เหรอ
เออหารสองเหลือแปดด้วยเออไม่เกี่ยว
นั่นแหละเรื่องของผม
ไอ้เหี้ย
เออ
และอะไรเนี่ย2 กรัม2
โอ้
กรัมปัญญาอ่อน
เอ้าเอ้าก็เป็นไปได้ไงตอนแรก16หารสองเหลือแปดแปดหารสองเหลือ10
บอกแล้วว่าให้ 1,000
เหี้ย
วันนี้
ผิด คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 คำถามข้อที่ 3 จากคุณวีรนุชแตงฉิม ถามว่า ปฏิกิริยาฟิชชันคือ
ตกปลาอยู่ริมนาลี
ไม่ใช่แล้วผิดรายการแล้วป่ะ
เหี้ย อะไรมึงถามว่าเหี้ยนะ
ปฏิกิริยาฟิชชั่นคืออะไรไง
โอ้ยเหี้ยคนสตีน
ใช่ใช่โกกุนกับเบจิต้าไงพลังฟิวชั่นหมดมันก็คายออกเว้ย
ฟิชชั่นไม่ได้ฟิวชั่น
ไอ้เหี้ย
ก็ไม่ไงก็ตอนฟิวชั่นเสร็จมันจะมีแบบจังหวะคายออกอ่ะแบบ
ไอ้สัตว์นั่นสถานะพื้นสถานะพื้นแล้ว
มันแยกร่างอ่ะแบบที่มันหมดเวลาช่วงหมดเวลา
ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยคำตอบกู
ผิด คำตอบที่ต้องคือปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการยิงอนุภาคนิวตรอนเข้าไปยังนิวเคลียสของธาตุหนัก และทำให้นิวเคลียสแตกออกเป็นนิวเคลียร์ ที่เล็กลง2ส่วน กับให้อนุภาคนิวตรอน 2-3 อนุภาค และคายพลังงานมหาศาลออกมา นิวตรอนที่เกิดขึ้น 2-3 ตัว ซึ่งมีพลังงานสูงจะวิ่งไปชนนิวเคลียสของอะตอมที่อยู่ใกล้เคียง ทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องไปเป็นลูกโซ่ ซึ่งเราเรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ ซึ่งทำให้ได้พลังงานมหาศาลนั่นเองว่า
ปั่นน้ำปั่น
ประโยชน์ของก๊าซเฉื่อยคืออะไร
ทำให้ตูดบาน
ฮะ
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 ฮะ มึงพูดอะไร
ก็ตูดบานไง
รถก๊าซเฉยสามารถใช้ทำหลอดไฟได้ นี่ดูอย่างเช่นตัวนี้ เป็นไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันทำหลอดไฟได้ ไอ้สัตว์
เฮ้ย ถูกว่ะ
ถามเนี้ยมันกาก
ห้า จากไส้กรอกแมนถามว่า รถอะไรเล็กที่สุด
รถอะไรวะ
รถอะไรวะ
เออดูเว้ย
ไอ้รถอะไร
ดูเว้ย
ไอ้รถอะไรอ่ะ เฮ้ย
รถบาร์บีคิว
อุ้ยบ้า
นี่ไงมันมีไขมันด้วย
ไทยนี่เขาต้องไปเหรอโฆษณาเหรอ
รู้แล้ว รสอะไรวะ รส
มันรู้ของมึงใช่ไหม
กูจะรู้ไหมล่ะกูก็พูดมาแล้วแหละ
เอาเมื่อกี้มึงบอกมึงรู้แล้ว
กูไม่รู้ไงกูพูดมาแล้ว
เอาเมื่อกี้มึงบอกรู้แล้วอ่ะ
กูตบเลย
มึงตอบกูดิตอบกูจุก
รสปลาแซลมอน
รถอะไร
รสเผ็ด
ผิดคำตอบที่ถูกต้องคือ ขาเพชรพันหน่วย
โอ้ย
เลิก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 
ใครคิดมุกไอ้สัตว์คิดมุก ใครคิดมุก
ผมไม่เลิกเล่นเลย
ขาเพชรพันหน่วยป่วยพัฒนา
เฮ้ยเขาว่ามาก็จริงว่ะเฮ้ยจับมือ
แขนนะเอาแขนแขนกินกินแขนแกเครียด
ใครกันยากเนี่ย
ทำใจเว้ยทำใจ